せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่ยี่สิบสาม อย่าขยับ เจ้าร่ำเรียนวรยุทธ์มาจากไหน เป่ยโจวยังไม่วางใจ ยกแขนข้างหนึ่งขึ้นมา นิ้วทั้งห้ากางออกเหมือนกรงเล็บ ไม่รู้ว่าเป็นกระบวนท่าของสำนักไหน เศษอิฐร่วงกราวลงจากกำแพงที่ถูกอาวุธลับปักแน่น อาไปยืนตัวแข็งก่อนจะถามว่า ท่านคือเป่ยโจวใช่หรือไม่ เป่ยโจวตะลึง อาไปเอ่ย พวกเราไม่รู้จักกัน แต่ท่านคงรู้จักนักพรตไร้นามสินะ เขาเป็นอาจารย์ของข้า นักพรตไร้นาม แม้จะไม่มีชื่อแซ่ แต่ก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วยุทธภพ เป็นยอดฝีมือที่บำเพ็ญเพียรจนคล้ายผู้วิเศษที่หยั่งรู้ฟ้าดิน ตอนที่เป่ยโจวออกท่องยุทธภพได้ไม่นาน ก็เคยได้คนผู้นี้ชี้แนะบางอย่าง จนกลายเป็นสหายต่างวัย มีครั้งหนึ่งตอนที่พวกเขาร่ำสุรากัน นักพรตไร้นามถามเป่ยโจวว่าเหตุใดจึงเร่ร่อนไปเรื่อย เป่ยโจวเล่าเรื่องของฉือเจินฮองเฮาที่ล่วงลับไปนานแล้วให้อีกฝ่ายฟัง คนที่รู้จักก็จากไปแล้ว ข้าไม่รู้ว่าควรไปไหนดี นักพรตไร้นามใช้นิ้วจุ่มสุราในจอกแล้วขีดขีดเขียนเขียนบนพื้น ทำนายดวงชะตาให้เขาว่า กลับไปเมืองหลวงเถิด บางทีเจ้าอาจได้พบบุตรของคนรู้จักเจ้าก็เป็นได้ อาไปพูดขึ้น ก่อนหน้านี้อาจารย์ข้าสังเกตดวงดาวบนฟ้าอยู่ตลอด ไม่รู้เกิดนึกอะไรขึ้นมา สั่งให้ข้าลงจากเขา เข้าเมืองหลวงมาหาท่าน เขาล้วงจดหมายที่ยับย่นสกระปรกจากอกเสื้อ ส่งให้เป่ยโจวฉบับหนึ่ง เป่ยโจวอ่านแล้วเงยหน้าถามอย่างข้องใจ เป็นลายมือของเขาจริง แต่ข้าไม่เข้าใจว่าเขาเขียนถึงสิ่งใด อาไปตอบ อ้อ อาจารย์บอกว่าจดหมายฉบับนี้ไม่ใช่ของท่าน แต่ต้องมอบให้ฮ่องเต้ เซียโหตั้นที่ยืนเงียบมาตลอดได้จังหวะพูดขึ้น ส่งมานี่ อาไปหันขวับกลับไป ถามอย่างตื่นเต้นว่า ฮ่องเต้หรือ ฮ่องเต้ตัวเป็นๆ เซียโหตั้นลอบส่งสายตาปรามอาไป อาไปเหมือนยิ่งว่าก็ยิ่งยุ จิจิจิ หล่อเหลาจริงๆ เซียโหตั้นอ่านจดหมายแล้ว สีหน้าพลันเคร่งเครียด เขายื่นมันให้อีหวานอิน จดหมายเขียนด้วยลายมือที่ค่อนข้างหวัด ดูเหมือนงูเลื้อยอยู่สองบรรทัดว่า ดาวจักรพรรดิย้ายตำแหน่ง ดับมืดก่อนสว่าง ดาวไฟหยุดนิ่ง ดีร้ายห่างกันเพียงขีดขั้น ห้าดาราเรียงตรงกัน อนาคตจึงเรืองรอง แค่เห็นตัวหนังสือวรรคแรก หวีหว่านอินก็นิ่งขึงด้วยความตกใจ ดาวจักรพรรดิย้ายตำแหน่ง ไม่ใช่คำทำนายทายทักแต่อย่างใด มีแต่คนที่ข้ามมิติมาเท่านั้น จึงจะเข้าใจว่านี่เป็นการบอกใบ้ว่ารู้นะว่าดวงจิตภายในเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าจะแปลความหมายของข้อความทั้งหมดนี้ ก็คงได้ความว่า รู้นะว่าดวงจิตภายในเกิดการเปลี่ยนแปลง และคนที่เปลี่ยนแปลงเป็นถึงฮ่องเต้เสียด้วย แต่การจะเปลี่ยนชะตากรรมของแผ่นดินนั้น เกี่ยวพันกับชะตาชีวิตของฮ่องเต้ เบื้องหน้ามีอันตรายอยู่ ทางรอดริบหรี่ ต้องตายแล้วเกิดใหม่เท่านั้น ถึงจะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีหวีหวานอินและเซี่ยโหตั้นสบตากัน คิดในใจว่า นี่ตั้งหาก พวกอย่างรู้ลิขิตสวรรค์ตัวจริง อาไปยังพูดต่อ อาจารย์บอกว่าท่านเป็นอัจฉริยะบุคคล ถือว่าเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของข้าครึ่งหนึ่ง ให้ข้าเรียนรู้จากท่านให้มาก เดิมข้าก็คิดว่าท่านจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว จะเก่งกว่าข้าหรือไม่ ก็เลย เป่ยโจวแทรก ก็เลยมาท้าต่อยตีสินะ อาไปพ่นเสียงขึ้นจมูกแทนคำตอบ เป่ยโจวมองศิษย์น้องที่ได้มาอย่างไม่คาดฝัน พลันเกิดเสียดายในความสามารถ เขาแย่อีกฝ่ายไปว่า แล้วยอมแพ้หรือยังล่ะ อาไปมองซ้ายมองขวาแล้วถามขึ้น ท่านมาคุ้มกันฮ่องเต้งั้นหรือ รับข้าเข้าทำงานด้วยอีกคนได้หรือไม่ เป่ยโจวมองเซี่ยโหตั้น เซี่ยโหตั้นตอบ ข้ามีนะเป่ยคนเดียวก็พอแล้ว อย่าเพิ่งปฏิเสธ นี่เป็นความหวังดีของอาจารย์ที่ส่งข้ามารับใช้ท่านเชียวนะ อาไปไม่ได้มีท่าทีเกรงกลัวฮ่องเต้แต่อย่างใด เวลาพูดคุยกันก็ยังทำหน้าตาทะเล้น และใช้คำพูดแบบสามัญชน รับข้าเอาไว้อีกสักคนเถิด ข้ามีวรยุทธ์ล้ำเลิศ คุ้มกัน โฉมงามผู้นี้ได้ เขามองหวีหวานอิน หวีหวานอินตอบ ขอบใจ เซียโหตั้นถลึงตาใส่อาไป หวีหวานอินกำลังใช้ความคิด เธอจำได้ว่าในนิยายไม่มีตัวละครที่ชื่ออาไปนี่นา แต่ตอนนี้มีคนทะลุมิติมาถึงสองคน ทำให้ผู้อย่างรู้ในโลกใบนี้ต้องยื่นมือเข้ามายุ่ง ก็นับว่าเป็นเหตุผลที่พอฟังขึ้น ขณะเดียวกันเซี่ยโหตั้นก็กระซิบถามเป่ยโจว นาเปย นักพจน์ไร้นามคนนั้น เป่ยโจวรับประกัน นักพจน์ไร้นาม ถอนตัวจากยุทธภพมานานแล้ว ไม่สนใจเรื่องทางโลก จดหมายที่เขาส่งมา น่าจะทำนายได้ว่า เจ้าจะสร้างความมั่นคง และสุขสงบให้กับแผ่นดินต้าเซีย วรยุทธ์ของเจ้าหนุ่มนี่ก็เป็นวิชาที่นักพจน์ไร้นามมักใช้ คิดว่าเชื่อถือได้
เซียวโหตั้นพยักหน้า บอกกับอาไป
ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็ตามพวกเรากลับวังหลวงเถิด
พวกเขากลับเข้าวังหลวงในเวลาพลบค่ำ เซียวโหตั้นบอกว่าจะหาตำแหน่งให้อาไป แล้วก็พาเขาเข้าวังไปด้วย เป่ยโจวใช้วิชาหดกระดูกปลอมตัวเป็นนางกำนัลตามเดิม แล้วเดินกลับตำหนักกุ้ยเฟยพร้อมกับหวีหวานอิน
นากลับห้องก่อนนะ
นาเป่ย หวีหวานอินเดินไปที่ห้องพร้อมเป่ยโจว
ข้ามีเรื่องจะถาม เรื่องใด
หวีหวานอินพูดยิ้มยิ้ม ที่ท่านสามารถซัดอาวุธลับทะลุกำแพงได้ คงไม่ใช่เพราะกำลังภายในเพียงอย่างเดียวกระมัง อย่ามองข้าอย่างนี้สิ ข้าก็แค่คาดเดาเท่านั้น เป่ยโจวยังข้องใจไม่หาย
ทำไมเจ้าถึงรู้
ตั้งแต่พบกันครั้งแรก ท่านขว้างกริชทะลุประตูไม้เข้ามาสังหารนักฆ่าตายคาที่ โดยที่แรงไม่ตกสักนิด ต่อมาตอนอยู่บนเรือ อาวุธลับของท่านไม่เพียงจะยิงได้ไกลจนถึงบนฝั่ง แต่ยังยิงติดต่อกันไม่หยุด หวีหวานอินมองแขนเสื้อเขาอย่างสนใจ แล้วชมว่า น้าเป่ยมีฝีมือในการประดิษฐ์ยอดเยี่ยม เดิมทีข้าก็สนใจพวกกลไกต่างๆ แต่ต่อให้คิดจนหัวแตก ก็คิดไม่ออกว่ากลไกที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูง และมีประสิทธิภาพขนาดนี้ต้องเป็นกลไกแบบใดกัน คำพูดที่หวีหวานอินเอ่ยออกมานั้น ล้วนเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเอง ที่เธอรู้ว่าเป่ยโจวเป็นนักประดิษฐ์อาวุธและกลไกต่างๆ ก็เพราะมีเขียนไว้ในนิยาย ที่เธอตั้งใจพาเซี่ยโหตั้นไปหาเป่ยโจวก็เพราะเรื่องนี้ด้วย เพียงแต่เป่ยโจวเก็บความสามารถด้านนี้ไว้เป็นความลับสุดยอด เธอจึงต้องตีสนิทและทำให้เขาไว้ใจเสียก่อน จากนั้นค่อยถามเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลังจากตกตะลึงไปชั่วขณะ เป่ยโจวก็หัวเราะชอบใจ
หวานอินเป็นคนฉลาด ไม่แปลกที่เจ้าจะนึกภาพไม่ออก เพราะกลไกอันนี้มีเพียงข้าที่สามารถบังคับมันได้
เขายกแขนขึ้น กางนิ้วมือทั้งห้าแล้วงอเข้าหากัน มีเสียงกึกกัก กลไกอันนี้ติดอยู่กับตัวข้า ต้องใช้กำลังภายในช่วยขับเคลื่อนอาวุธลับถึงจะพุ่งออกมา สามารถบังคับให้อาวุธลับพุ่งออกมาได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย อีกทั้งยังซัดได้แรงและไกล
หวีหว่านอินแซงทำเป็นตื่นเต้นกับคำบอกเล่าของเป่ยโจวก่อนจะแสดงสีหน้ากังวลใจ เป่ยโจวคิดว่าอีกฝ่ายอยากจะขอดูกลไกที่กำลังพูดถึง ระหว่างที่หาทางปฏิเสธก็ได้ยินหญิงสาวถามขึ้นว่า น้าเป่ยเคยคิดจะสร้างอาวุธจำพวกกลไกที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูงกว่านี้หรือไม่ อย่างเช่นไม่ต้องอาศัยกำลังภายในเพื่อซัดอาวุธแต่ใช้ดินปืนแทน
ดินปืน
เป่ยโจวเกิดความสนใจ อืม ข้าว่าสถานการณ์ของฝ่าบาทในตอนนี้จำเป็นต้องมีอาวุธไว้ป้องกันตัวสักหน่อยแล้ว ในเวลาเดียวกันนั้น อาไปยัดยาเม็ดกำใหญ่ใส่มือเซี่ยโหตั้น
ลองกินดูเถอะ ระหว่างที่ข้าเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ ก็ได้ยาพวกนี้มา นี่เป็นตำรับยาที่ใช้กันเฉพาะกลุ่ม
เซี่ยโหตั้นพูดขึ้นอย่างหมดกำลังใจ
น่าจะพอได้แล้ว ไม่ได้ นี่เป็นหนึ่งในภารกิจที่อาจารย์มอบให้ ในเมื่ออาจารย์เห็นแล้วว่าข้าช่วยท่านได้ ข้าจะต้องทำอย่างเต็มที่ ก็ได้
อาไปนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างสบายใจ รินน้ำชาให้ตัวเอง
สถานการณ์ในราชสำนักเป็นอย่างไรบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย พูดแล้วก็ยาว เจ้าเล่าเรื่องทางโน้นมาก่อนเถอะ เจ้าว่าไปแล้วก็ยาว เมื่อไม่นานมานี้ข้าเพิ่งสังหารคนที่อยู่ในตำแหน่งสำคัญไปสองคน และต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อจะปกปิดร่องรอย
เซียวโหตั้นถือจดหมายที่ยับย่นและสกปรกไว้ในมือ เรื่องที่นักพจน์ไร้นามทำนายทายทัก เพราะรู้ว่าเซียวโหตั้นไม่ใช่คนเดิม แล้วยังเขียนจดหมายมาถึงเขา ซ้ำยังส่งลูกศิษย์มาหาถึงที่ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความจริง เพียงแต่จดหมายฉบับนี้เขียนขึ้นเมื่อห้าปีที่แล้ว ความจริงพวกเขาเคยเจอกันตั้งแต่ห้าปีก่อน อาไปรายงานสถานการณ์อยู่ครู่หนึ่ง ก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของเซี่ยโหตั้นจึงถามขึ้น
ท่านลงทุนเล่นละครฉากใหญ่กับข้าเพื่อตบตาศิษย์พี่ใหญ่คนนั้นหรือ เป่ยโจวหลอกง่าย ไม่ใช่เพราะเขาหรอก
อาไปทำตาโตแล้วเอ่ยว่า
ถ้าอย่างนั้นก็เพราะโฉมงามคนนั้น รักษามารยาทหน่อย นางเป็นถึงกุ้ยเฟย ตอนอยู่ต่อหน้านาง ให้เจ้าทำเหมือนเพิ่งรู้จักข้า อย่าแสดงพิรุธออกมาล่ะ
อาไปเกิดความคิดบางอย่าง จึงถามอย่างกระตือรือร้น
นางใช่คนที่ท่านรอมาตลอดคนนั้นหรือไม่ ไม่ใช่ เป็นอีกคนหนึ่ง เอ๊ะ เซียวโหตั้นตอบด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก ข้ารอผิดคน แต่นางบังเอิญมาถูกจังหวะพอดี ถ้านางไม่มาข้าก็คงตายไปนานแล้ว อาไปนิ่วหน้า เป็นเพราะข้าโง่เกินไป หรือว่าท่านพูดไม่รู้เรื่องกัน เพราะเจ้าโง่
จู่ๆอาไปก็ขี้ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์
ท่านชอบนางใช่หรือไม่ คำว่าชอบมันดูผิวเผินเกินไป ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าไม่ชอบสินะ
อาไปไม่ได้ยินคำปฏิเสธ จึงมองเซี่ยวโหตั้นอย่างแปลกใจ
ไม่ชอบจริงหรือ
เซี่ยวโหตั้นยังคงนิ่ง ชื่นชอบ หลงไหล ปรารถนา เขารู้สึกว่าความรู้สึกที่พุ่งพล่านในใจนั้น ไม่คู่ควรที่จะแสดงอารมณ์เหล่านี้ มันเปรียบเสมือนทะเลพิษอันกว้างใหญ่ที่มีไว้ให้สาหร่ายดำอาศัยอยู่ก็เท่านั้น อาไปลุกขึ้นยืนวิ่งออกประตูไป
ถ้าอย่างนั้นข้าไม่เกรงใจล่ะนะ
อาไปใช้ผ้าสีดำปกปิดใบหน้าตามเดิม เขาเดินไปจนถึงตำหนักกุ้ยเฟย เดิมทีคิดจะแอบเข้าไป แต่ปรากฏว่าองครักษ์เงาที่แฝงตัวอยู่รู้ตัวเสียก่อน จึงต้องรอให้หวีหวานอินออกมา เมื่อเห็นหญิงสาวเขาก็โพล่งออกไปโดยไม่สนใจฐานะของอีกฝ่าย
กุ้ยเฟย ข้ามาหาเพื่อขอท้าประลองกับศิษย์พี่
ชู่ หวีหวานอินดึงตัวเขาเข้ามาด้านในแล้วกระซิบ ตอนอยู่ที่นี่ ตัวตนของน้าเป่ยคือเป่ยมามา ไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา ข้าพาเจ้าไปพบเขาได้ แต่ต้องไปท้าตีท้าต่อยกันที่อื่น
เป่ย เป่ยอะไรนะ
หวีหวานอินพาเขาไปที่เรือนเล็ก เคาะประตูห้องนอนเป่ยโจว เป่ยมามา เป่ยโจวเปิดประตูออกมามองอาไปอย่างข้องใจ อาไปตัวสั่นกับสิ่งที่ได้เห็น ในที่สุดก็หลุดหัวเราะออกมาอย่างทนไม่ไหว
อุบ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่มันอะไรกัน
เป่ยโจวทำเสียงขึ้นจมูกแล้วส่ายหน้า
ยังถูกตีไม่พอใช่ไหม มานี่มา มามาอย่างข้าจะให้ความเอ็นดูเจ้าอย่างเต็มที่
ประตูห้องปิดเข้าหากัน ตามมาด้วยเสียงดังโครมคราม สักพักอาไปก็เดินออกมา พร้อมท่าทางที่ดูราวกับอับอาย หวีหวานอินอดถามไม่ได้ เจ้าคิดจะทำอะไร อาไปเกาศีรษะ แม้จะมีผ้าปิดหน้าเอาไว้ แต่ก็รู้ว่าตนกำลังยิ้มให้นางอย่างโง่ๆ คนเราเมื่ออยู่ในวังหลวงนานเข้า พอเห็นจอมยุทธที่นิสัยโผงผาง ทำอะไรแบบไร้กฎเกณฑ์ ก็รู้สึกน่าสนใจ หวีหวานอินหมุนตัวแล้วเอ่ยว่า
ไปดื่มน้ำชา นั่งพักสักครู่เถอะ อาไปมองตามร่างบอบบางของอีกฝ่ายแล้วเรียก กุ้ยเฟย หืม อาไปมองซ้ายแลขวา เห็นพุ่มไม้ที่มีดอกสีม่วงแดงบานสะพรั่งอยู่พอดี เขายืนนิ่งๆ ยกมือขึ้นแล้วรวบรวมลมปราณไว้บนฝ่ามือ ก่อนจะสะบัดออกไป ฟืบ หวีหวานอินที่เพิ่งเดินไปได้สองก้าว เห็นกลีบดอกไม้ลอยมาจากด้านหลัง กลีบดอกไม้ที่บอบบางเริงระบำอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์สุดท้ายของวัน ตัวเธอคล้ายถูกโอบล้อมด้วยกลิ่นหอม จนต้องหันหลังกลับไปมอง เซียโหตั้นยืนอยู่ข้างหลัง ทั้งคู่สบตากันท่ามกลางกลีบบุปผาที่ลอยละล่อง ใบหน้าของอีหวานอินร้อนเผา มาที่นี่ทำไม เซียโหตั้นยิ้มน้อยๆ มากินข้าวกับเธอนะสิ ห่างออกไปไม่ไกล อาไปที่สร้างบรรยากาศแสนหวานให้กับทั้งคู่โดยไม่รู้ตัวได้แต่ยืนอึ้ง เซียโหตั้นจูงมืออีหวานอินกลับเข้าห้องเพื่อกินข้าวเย็น อาไปแสดงนิสัยมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ด้วยการตามตื้อไม่เลิก เช่นนั้นก็เพิ่มชามเพิ่มตะเกียบอีกชุดหนึ่งสิ หวีหวานอินตกใจ ชาวยุทธใจกล้าหน้าหนาขนาดนี้เลยหรือ เซียโหตั้นมองเขาแวบหนึ่ง แล้วเอ่ยด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก ไปเก็บกวาดกลีบดอกไม้ให้เรียบร้อยก่อน อาไปหันกลับไปมอง มีคนกำลังกวาดอยู่ ไปปลูกต้นไม้ทดแทนต้นเดิมด้วย อย่าใจแคบนักสิ ชิ แค่ข้าวมื้อเดียว เซียโหตั้นกระแอมกระไอ ส่งสายตาเป็นเชิงเตือน บอกแล้วว่าให้ทำเป็นไม่รู้จักกันมาก่อน อาไปชะงักแล้วสำรวมท่าที ข้าไม่กินเปล่า แต่จะเล่าเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับแคว้นเหยียนให้พวกท่านฟังด้วย หวีหวานอินตะลึง เจ้ารู้เรื่องของแคว้นเหยียนด้วยหรือ สำหรับเธอ แคว้นเหยียนเป็นเหมือนภาพปริศนาสเปสปะ รู้แค่ว่ามีความวุ่นวายภายในแคว้น แต่ไม่รู้รายละเอียดอื่น แต่ตอนนี้เธอต้องการนำเมล็ดพันธุ์ข้าวฟ่างเข้ามาปลูกในต้าเซีย และต้องการขัดขวางการก่อสงคราม จึงมีความคิดที่จะหาทางจับมือเป็นพันธมิตรกับคนแคว้นเยียน จากนั้นค่อยร่วมมือกันเล่นงานตวนอ๋องต่อไป รู้สิ รู้สิ ข้ารู้เรื่องตั้งเยอะแยะ ข้ายังสังหาร เซียโหตั้นตบไหล่อาไปแรงๆทีนึง เป็นการขัดจังหวะเขา นั่งลงดีๆ เซียโหตั้นไล่นางกำนันและขันทีที่คอยรับใช้ออกไป เหลือแค่พวกเขาสามคน อาไปได้นั่งข้างหวีหวานอินสมใจ เขามองซ้ายมองขวาก่อนจะปลดผ้าปิดหน้าออก แล้วคีบอาหารใส่ปากหวีหวานอินมองใบหน้าของเขาอย่างแปลกใจ ชายคนนี้หน้าตาดีทีเดียว แต่บุคลิกแตกต่างจากเซี่ยโหตั้นอย่างสิ้นเชิง อาไปมีผิวกายสีเข้ม เหมือนคนที่ชอบอยู่กลางแจ้ง ฟันขาวสะอาด เลือกกินแต่อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ เขาคีบอาหารใส่ปากจนแก้มป่อง อาไปกรอกสุราใส่ปากแล้วหันไปยิ้มให้อีหวานอิน แววตาเหมือนจะถามว่า ดูข้าสิข้ารูปงามหรือไม่ ชาวยุทธไม่กลัวตายกันเลยใช่ไหมหวีหวานอินคิด เธออดปลายตามองไปทางเซี่ยโหตั้นไม่ได้ ไม่รู้ว่าเซี่ยโหตั้นสังเกตเห็นท่าทางของอาไปหรือไม่ แต่เขาพูดเสียงเรียบว่า เข้าเรื่องได้แล้ว อ้อ จริงสิ แคว้นเยียน แคว้นเยียนเป็นแคว้นเล็กๆที่ล้าหลัง แถมยังยากจนอีก ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ตลอดจนเสื้อผ้าที่ใช้ตัดเย็บอาภรณ์ก็มีน้อย พวกนั้นจึงคิดจะมาแย่งชิงจากเรา อาไปพ่นเสียงขึ้นจมูก เป็นแค่พวกป่าเถื่อนที่ไร้อารยธรรม แต่คนแคว้นเยียนต่อสู้เก่งและฝีเท้าไว ทุกครั้งที่เข้ามาชิงทรัพย์ก็มักฆ่าคนวางเพลิง พอได้ของแล้วก็หนีไปอย่างรวดเร็ว หวีหวานอินแย้ง แบบนี้มันโจรปล้นฆ่าไม่ใช่หรือ คิดว่าพวกนั้นเป็นแค่โจรปล้นฆ่าอย่างนั้นหรือ พวกนั้นเกลียดชังพวกเรามาก อยากให้ชาวต้าเสียตาย พวกมันจะได้แย่งแผ่นดินของพวกเราไปครอง เซียโหตั้นถาม ราชวงศ์ที่ปกครองแคว้นเยียนเป็นอย่างไร ฮึอาหลานชิงอำนาจกันนะสิ ฮ่องเต้คนปัจจุบันของแคว้นเยียนคือ จาหลัวหว่าฮั่น หลานชายเขามีนามว่าถูเออ เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของแคว้นเยียน สองอาหลานไม่เคยมีความเห็นตรงกันเลย มีเพียงเรื่องเกลียดชังแคว้นต้าเสียเท่านั้นที่เห็นพ้องต้องกัน ข้าได้รับรายงานว่าตอนนี้ทั้งสองส่งนักฆ่าเข้ามาแฝงตัวอยู่ในแคว้นต้าเสียแล้ว พวกเขาแข่งกันว่าใครจะสังหารเชื้อพระวงศ์และชนชั้นสูงของต้าเสียได้มากกว่ากัน ที่ทำอย่างนี้เพราะความแค้นที่มีต่อแคว้นต้าเสียเท่านั้น ไม่ได้มีเหตุผลอื่นใด หวีหวานอินยกมือกุมขมับ จะแค้นอะไรกันนักหนา ในสองคนนี้มีใครที่พอจะเกลี้ยกล่อมให้เปลี่ยนใจได้บ้างหรือไม่ อาไปส่ายหน้าแรงๆ แทบจะไม่มี ฮ่องเต้แคว้นเยียนเคยถูกทำร้ายตอนออกรบจนตาบอดไปข้างหนึ่ง ส่วนถูเอ๋อก็มีความแค้นส่วนตัวกับฮ่องเต้ของพวกเรา ความแค้น เซียโหตั้นเตะอาไปไปทีนึง แต่กลายเป็นเร่งให้อาไปพูดเร็วขึ้น กุ้ยเฟยไม่เคยได้ยินชื่อซานอีเหมยเหรินหรือ ซานอีโตมากับถูเอ๋อแล้วยังมีใจให้กันอีกด้วย แต่ปีหนึ่งนางถูกส่งมาแสดงการร่ายรำที่แคว้นต้าเสียเรา นางโดดเด่นเป็นพิเศษทว่าฝ่าบาทของเราไร้หัวใจ แต่งตั้งให้นางเป็นแค่เหมยเหรินเท่านั้น แต่หลังจากนั้นไม่นาน นางก็ลอบสังหารฝ่าบาททว่าแผนร้ายของนางกลับล้มเหลว และถูกฆ่าทิ้งในที่สุด ตั้งแต่นั้นมาแคว้นเหยียนก็ใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้าง เพื่อประกาศสงครามกับเรา
อะอ้อ ข้าลืมไปแล้ว อีหวานอินตอบ นี่เป็นความลับในวังหลัง ถึงจะเป็นเจ้าของร่างเดิมก็ไม่แน่ว่าจะรู้เรื่องนี้ พอมาคิดอีกที แล้วทำไมอาไปถึงรู้เรื่องนี้ล่ะ ขณะที่อีหวานอินกำลังขบคิดถึงเรื่องนี้ เซียโหตั้นก็คีบเนื้อปลาให้เธอชิ้นหนึ่งแล้วเอ่ยว่า
ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ เราก็ต้องลองส่งคนไปเจรจากับพวกนั้นดูก่อน การเจรจาสงบศึกเป็นงานใหญ่ หากพวกนั้นมีผู้นำที่ฉลาดพอ ก็ควรวางเรื่องส่วนตัวเอาไว้ กุ้ยเฟยคิดว่าควรส่งใครไปจึงจะเหมาะสม
หวีหวานอินถูกอีกฝ่ายเบี่ยงประเด็นสนทนา อ้อ บัณฑิตที่เราได้ตัวมาใช้งาน มีคนหนึ่งชื่อวังเจ้า เป็นคนที่มีความรู้ด้านการทูต ทั้งยังพูดภาษาแคว้นเหยียนได้อีกด้วย
ตกลง มอบหมายภารกิจนี้ให้เขาทำ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ